ขอต้อนรับเข้าสู่ศาสตร์พยากรณ์ที่จะมาทำนายทายทักดวงชะตาในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 และสำหรับคลิปนี้จะเป็นคำทำนายสำหรับบุคคลที่เกิดปีฉลู สำหรับเดือนมิถุนายนนี้ ผมก็ขอพูดถึงข่าวดีเรื่องดีๆกันก่อนเลยนะครับ เพราะเป็นดวงที่เริ่มฉายแสงโดดเด่นมากขึ้นเรื่อยๆแบบชนิดที่เห็นดวงแล้วก็เตะตาหมอดูทีเดียวครับ เรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้เพราะมันคือเรื่องเด่นประจำเดือนครับ ซึ่งมันเป็นลักษณะที่มีดวงอยู่สองด้านที่สัมพันธ์กันดีส่งพลังถึงกันอย่างเข้มแข็งมั่นคง เป็นดวงที่แข็งแกร่งขึ้น นั่นก็คือดวงการเงินกับดวงโชคลาภครับ ที่เดือนนี้ทำงานสัมพันธ์กันดีมากๆก็เรียกว่าทำงานเข้าขากันดีในทุกด้านครับ ทั้งทางด้านลาภลอยสิ่งที่ได้มาแบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องออกแรงเยอะ การกระทำหรือว่าการลงมือทำ ก็ทำให้บังเกิดลาภผลขึ้นหรือเกิดเป็นเงินเป็นทองขึ้นมา ทั้งสองแบบสองลักษณะครับ ที่เดือนนี้โดดเด่นขึ้นมาก อย่างดวงโชคลาภที่สัมพันธ์กับดวงการเงิน ก็หมายความว่าโชคลาภที่เกิดขึ้นจะเป็นโชคเรื่องเงินเรื่องทองเป็นหลักครับ รวมถึงสิ่งของมีค่า รายได้ผลกำไรผลตอบแทน ทรัพย์สินมรดก สิ่งเหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณครับ รวมถึงได้เงินจากการเสี่ยงโชคถูกหวยถูกรางวัล ก็มีโอกาสไม่แพ้กันครับ มันกำลังจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณครับ และอีกด้านคือโชคลาภที่เกิดจากการกระทำของคุณเอง เป็นผลจากการกระทำการลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง และเกิดเป็นลาภผลตามมาครับ ซึ่งโชคลักษณะนี้คุณต้องลงมือทำต้องออกแรงหน่อย มันถึงจะมีโชคมีลาภมีความโชคดีเกิดขึ้นครับ ก็ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นการลงทุนการเอาเงินต่อเงิน การทำธุรกิจเสริม อาจจะเริ่มจากเล็กๆก่อนก็ได้ครับ อย่างการไปร่วมหุ้นไปทำธุรกิจ หรืองานอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดรายได้เกิดเป็นกำไรขึ้น โชคลาภจากการกระทำในลักษณะนี้ ก็จะเกิดกับคุณครับ มันจะช่วยให้ประสบผลสำเร็จได้ง่ายขึ้นนั่นเอง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสำเร็จราบรื่นไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคมาขัดขวางครับ ได้เงินได้ทองตามที่หวังไม่ค่อยผิดพลาดนั่นเองครับ ก็เป็นผลดีจากดวงโชคลาภและการเงิน ที่เดินสัมพันธ์กันดีมาก มีพลังที่แข็งแกร่งมั่นคง ให้ผลชัดเจนหวังผลได้ ซึ่งนั่นก็คือข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณในเดือนมิถุนายนนี้ครับ และถ้าเรามาเจาะลึกที่ดวงการเงินโดยเฉพาะ ว่าเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นแบบไหน ส่งผลดีร้ายอย่างไรบ้าง โดยผมจะแบ่งออกเป็น2ส่วนให้เข้าใจง่ายๆและเพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นครับ ดวงการเงินส่วนแรกผมจะแบ่งเป็นรายได้รายรับผลกำไรผลตอบแทน ส่วนที่2จะแบ่งเป็นรายจ่ายเงินที่มีโอกาสจะสูญเสียไป และทางด้านหนี้สินครับในกรณีสำหรับคนที่มีหนี้สินส่วนใครที่ไม่มีก็ฟังผ่านๆไปก็ได้ครับหรือว่ากดข้ามไป แต่ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ เราก็มีหนี้กันทั้งนั้นครับไม่ว่าจะก้อนเล็กก้อนใหญ่ ขึ้นอยู่กับว่ามันจะสร้างปัญหาให้กับเรามากน้อยแค่ไหน บางคนมีหนี้เยอะแต่ว่าหาเงินเก่ง อันนี้ก็อาจจะไม่เดือดร้อนไม่เป็นปัญหามากในเรื่องหนี้สินครับ แต่บางคนมีหนี้สินไม่มากแต่มีรายได้น้อยไม่พอในแต่ละเดือน อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ได้เหมือนกันครับ ก็ขึ้นอยู่กับสถานะทางการเงินของแต่ละคนครับ งั้นผมขอสรุปสั้นๆเลยแล้วกันนะครับ เรื่องดวงการเงินในเดือนมิถุนายนนี้ ภาพรวมส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับมั่นคงมีรายได้เข้ามาสม่ำเสมอ มีรายรับเข้ามาหลายทาง ยิ่งใครหาเงินเก่ง ขยันทำหลายงานหลายอาชีพพร้อมกัน ก็ยิ่งหมดห่วงในเดือนนี้ครับเพราะว่าคุณจะมีรายได้เข้ามาเพิ่มขึ้น เงินทองเริ่มไหลมาเทมา เป็นผลมาจากการกระทำของคุณเองที่ผ่านมาครับ บวกกับเดือนนี้ไม่ค่อยมีเรื่องให้เสียเงินเสียทองกันเยอะแล้ว ก็เรียกว่าเข้าโหมดเก็บเงินอย่างเดียวครับเน้นประหยัดเก็บออมมากกว่าจะใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย เพราะส่วนใหญ่ก็จ่ายไปเยอะแล้วในช่วงสงกรานต์และก็ช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นช่วงเปิดเทอมของเด็กๆของบุตรหลาน หลายคนก็ต้องใช้เงินก้อนในส่วนนี้เยอะครับ แต่มาในเดือนมิถุนายนนี้ ก็เป็นจังหวะที่คุณจะได้เริ่มต้นหาเงินใหม่ เริ่มต้นเก็บเงินเก็บทอง เอาไว้เป็นทุนสำรองในอนาคตเอาไว้ยามฉุกเฉิน เผื่อจะต้องใช้เงินกระทันหัน ก็จะได้ไม่เป็นหนี้เพิ่มครับ ก็เรียกว่าฐานะการเงินในเดือนมิถุนายนนี้จะดีขึ้น การเงินจะเริ่มมั่นคง และก็มีเงินอื่นๆเข้ามาเสริมด้วย ที่นอกเหนือจากรายได้หลัก อย่างเช่นเงินทองที่ได้มาจากโชคลาภตามที่บอกไปในตอนต้นครับ ก็เบาใจหมดห่วงเรื่องเงินติดขัดเงินไม่พอใช้ในเดือนนี้ไปได้เลยทีเดียวครับ ส่วนเรื่องหนี้สินถ้าคุณกังวลว่าเดือนนี้จะพอใจไหม ก็ต้องบอกเลยว่าอย่ากังวลครับ คุณจะมีเงินเพียงพอมาจ่ายหนี้ได้อย่างแน่นอนครับเมื่อถึงเวลาเงินจะมีเข้ามาเองครับอย่าห่วงในเรื่องนี้เพราะว่าดวงการเงินดีขึ้นและก็ยังสัมพันธ์กันดีกับดวงโชคลาภด้วย แปลว่าเงินทองจะหลั่งไหลไหลมาเทมาเยอะขึ้นนั่นเองครับ ต่อไปเรามาดูดวงทางด้านการงาน ทางด้านกิจการ ธุรกิจการค้ากันต่อครับ ซึ่งเดือนนี้ภาพรวมการทำงานส่วนใหญ่ก็เป็นไปในทางที่ดีครับ แถมยังมีโชคเรื่องงานที่ดีเด่นอีกด้วย การกระทำสิ่งต่างๆ การลงทุนลงแรงอะไรไป ไม่สูญเปล่าครับ จะได้เป็นสิ่งดีๆกลับมา ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง อย่างเช่นทำแล้วได้เงินดี ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำขึ้น เห็นน้ำเห็นเนื้อ ทำงานแล้วต้องได้เงินเป็นส่วนใหญ่ครับ ไอ้ประเภทงานฟรี งานการกุศล ขอความร่วมมือ ระยะนี้ไม่ค่อยมีครับ ส่วนใหญ่ต้องได้อะไรกลับมา ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง จะเป็นโอกาส เรื่องความก้าวหน้า เรื่องดีงาม ความรุ่ง ความปัง มันจะมีเข้ามา ไม่สูญหาย สูญเปล่าไปในอากาศครับ ส่วนเรื่องปัญหาอุปสรรคในการทำงาน ระยะนี้ก็มีน้อยครับ ก็ทำงานกันได้อย่างสบายใจขึ้น ราบรื่น ไม่ค่อยมีมารมาผจญครับ ทำงานเป็นสุขขึ้น ทำไปก็เห็นเงิน เห็นความก้าวหน้า ทั้งคนทำงานประจำ ทำธุรกิจ ลงทุน อาชีพอิสระ ก็เป็นช่วงที่การงานจะให้ผลดีกับคุณ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งครับ ก็เตรียมตัวรับข่าวดี รับสิ่งดีๆจากการกระทำ จากการงานที่คุณทำกันได้เลยครับ และมีเรื่องที่ต้องฝากเตือนกันไว้หน่อยครับ สำหรับในเดือนนี้จะเป็นเรื่องของการลงทุน การร่วมหุ้น การเอาเงินไปหาประโยชน์ หารายได้มากขึ้น ก็ต้องระมัดระวังอย่าชะล่าใจครับ เพราะว่าบางทีอาจจะมีคนมาชักชวนให้คุณไปลงทุน ก็ระวังจะถูกหลอก ถูกโกง เสียเงิน เสียทรัพย์ เพราะดวงมันมีโอกาสเกิดขึ้นครับ ถ้าพลาดแล้วมันพลาดเลย เรียกกลับคืนมาไม่ได้ ก็ต้องระมัดระวังครับ ในการลงทุนต้องศึกษาให้ดีๆ ก่อนตัดสินใจ ก็ฝากเตือนสติกันไว้ครับ ต่อไปเรามาเช็คดวงสุขภาพกันบ้างครับ ระยะนี้ใครที่ชอบกิน ยิ่งเครียดก็ยิ่งกินหนัก ก็ต้องระวังจะเจอโรคอ้วน ซึ่งถ้ามันขึ้นแล้วก็จะลดยาก และอีกเรื่องก็จะมีโอกาสเสี่ยงที่อาจจะเกิดโรคต่างๆตามมา อย่างเช่นความดันสูง หัวใจ เบาหวาน โดยเฉพาะโรคเบาหวานครับ ระยะนี้ต้องระวังมากๆ ทั้งคนที่เป็นและยังไม่เป็น ต้องควบคุมเรื่องน้ำตาลในเลือดให้ดีๆครับ ใครที่ชอบกินขนม กินของหวาน ชานม กาแฟ ก็ต้องระวังครับ ถ้าอายุน้อยๆ ก็ไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าระบบเผาผลาญยังดีอยู่ แต่สำหรับคนที่อายุเยอะ อายุมากแล้ว ก็ต้องฝากเตือนกันเป็นพิเศษหน่อยครับ ยิ่งผมสังเกตว่าแฟนๆช่องดูดวงของเรา มีคนอายุเยอะเข้ามาดูกันมาก ทั้ง 50-60 กว่า ก็อยากฝากเตือนเรื่องสุขภาพกันหน่อยครับ โดยเฉพาะเรื่องโรคเบาหวาน ก็ควบคุมเรื่องน้ำตาลในเลือดให้ดีครับ ให้อยู่ในเกณฑ์ปลอดภัย และควรเผาผลาญพลังงานให้มากขึ้น ด้วยการออกกำลังกาย ซึ่งก็ควรเน้นแบบเบาๆครับ อย่างการเดินในที่ราบ ไม่จำเป็นต้องวิ่งครับ แค่เดินให้นานพอ สัก 15-20 นาทีต่อเนื่อง พอให้ได้เหงื่อออก ก็เป็นการออกกำลังกายที่ให้ผลดีแล้วครับ หากทำเป็นประจำ สุขภาพก็แข็งแรงขึ้น ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆครับ จบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ ก่อนจากกันผมขอฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำและทีมงาน ได้ผลิตเนื้อหาต่อไปได้อีกนานๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ